สวัสดีครับ พบกับนัทลองทำดู วันนี้ผมมารีวิวการเติมน้ำมันนะครับ เข็มไมล์มีอยู่เท่านี้นะครับ ผมจะดูว่าวิ่งได้กี่กิโลนะครับ โดยการผมเติมน้ำมันนะครับ เติมน้ำมันไป 300 บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะเซ็ตเข็มไมล์เป็น 00 นะครับ 00 แล้วนะครับ ดูว่าจะวิ่งได้กี่กิโลนะครับ ได้ประมาณครึ่งถังนะครับ ณ ปัจจุบันที่ผมเติมก็คือราคาลิตรละ 35 บาทนะครับ แก๊สโซฮอล์ 95 ครับ ตอนนี้มาจอดรอลูกซื้อของหน้าเซเว่นครับ แวะเติมน้ำมันนะครับ ระหว่างรอซื้อไอติมคนละอันนะครับ ระหว่างรอฝนตกนะครับ เนื่องจากว่าเป็นกลิ่นทุเรียนนะครับ เดี๋ยวมีกลิ่นในรถ ตอนนี้นะครับเข็มไมล์อยู่ที่ 160 กิโลนะครับ ยังไม่ได้เติมน้ำมันเลยนะครับ ถือว่าคุ้มมากๆนะครับ ตอนนี้ผมวิ่งอยู่เส้นข้างหลังปัตตานีนะครับ ผมวิ่งไปแล้ว 160 กิโลนะครับ แต่ผมคิดว่านะครับ น่าจะวิ่งได้ถึง 180 กิโลนะครับ โดยเฉลี่ยแล้วนะครับตกอยู่ที่ 20 กิโลต่อลิตรนะครับ ถือว่าคุ้มมากๆนะครับ ในการใช้รถเล็กแล้วก็เปิดแอร์ตลอดครับ ผมขับรถเปิดแอร์ตลอดนะครับ เพราะว่ามีตัวเล็กอยู่ในรถด้วยนะครับ มีลูกอยู่ในรถ ถ้าไม่เปิดแอร์เนี่ยร้อนนะครับ ยังไงก็ฝากติดตาม แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เป็นกำลังใจ แล้วก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ นัทลองทำดูครับ บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ